ประเทศไทยต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาเรื้อรังที่สะสมมาตลอดระยะเวลานาน และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไปว่าการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่นที่แท้จริง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาประชาชนได้แสดงออกถึงความผิดหวังกับรัฐบาลเดิม และในขณะเดียวกันก็เริ่มมีความหวังใหม่ในรัฐบาลชุดใหม่ของนายอนุทิน ชาญวีรกูล ซึ่งได้รับมอบหมายให้แก้ไขปัญหาเรื้อรังต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่นที่แท้จริง นางสาวแนนบุญธิดาสมชัยโฆษกพรรคภูมิใจไทยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้มุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาเรื้อรังต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเฉพาะในด้านชายแดนสงครามการค้าและโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญและต้องการการแก้ไขอย่างจริงจัง นายไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยได้ยืนยันว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้จะทำงานเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหาเรื้อรังต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยโดยไม่ใช่เพียงแค่ตอบสนองความคาดหวังของประชาชนแต่ยังรวมถึงการพัฒนาประเทศให้เดินหน้าอย่างยั่งยืน แต่คุณคิดยังไงการแก้ไขปัญหาเรื้อรังต่างๆในประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายและต้องใช้เวลาและนี่คือจุดที่น่าสนใจว่าคุณคิดว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่มาแสดงความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วนายไชยชนกได้ยืนยันว่ากระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมจะสนับสนุนและผลักดันนโยบายต่างๆอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในด้านดิจิทัลและเศรษฐกิจที่เป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนาประเทศให้เดินหน้าอย่างยั่งยืนนอกจากนี้นายไชยชนกยังได้กล่าวถึงความสำคัญของการสนับสนุนกองทัพในการรักษาความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะในด้านชายแดนและสงครามการค้าที่กำลังเป็นปัญหาสำคัญในปัจจุบัน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไปว่าการแก้ไขปัญหาเรื้อรังต่างๆในประเทศไทยไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ในวันหนึ่งคืนเดียวแต่ต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่นที่แท้จริงจากทุกภาคส่วนของประเทศและนี่คือจุดที่น่าสนใจว่าคุณคิดว่าประเทศไทยจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้